สวัสดีครับ วันนี้มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันนะครับ โดยใช้สารเพิ่มประสิทธิภาพของน้ำมันเครื่องนะครับ ยี่ห้อ Liquimoly Moly นะครับ ตอนนี้ผมซื้อมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ จาก จากแอปส้มนะครับ ขั้นตอนแรกก็ถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าออกก่อนนะครับ ดูตามภาพไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ใช้ประแจแหวนเบอร์สิบสี่นะครับ คลายออกมาครับ น้ำมันเครื่องนี้ใช้วิ่งแก๊ปประมาณสองอาทิตย์แล้วนะครับดำปีเลยครับ อันนี้น้ำมันเครื่องตัวใหม่ที่ผมจะเปลี่ยนเปลี่ยนเข้าไปนะครับ เบอร์ยี่สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ ของ คาร์ตอนนะครับ แล้วก็ตัวเพิ่มประสิทธิภาพครับ shooter นะครับ Liquimoly Moly นะครับ ขันน็อตเข้าไปครับ เบอร์สิบสี่เหมือนเดิมนะครับ ใช้ประแจแหวนหรือบล็อกก็ได้นะครับ ค่อยๆขันครับ เดี๋ยวเกลียวเกลียวน็อตอาจจะเสียนะครับ ขันเสร็จแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่ใส่เข้าไปเลยนะครับ ค่อยๆค่อยๆเติมครับ ไม่ต้องรีบครับ ก็เติมตัวเพิ่มประสิทธิภาพครับของน้ำมันเครื่องนะครับ Liquimoly นะครับ ของน้ำยาจะออกสีดำๆนะครับ บีบเข้าไปให้หมดหลอดเลยนะครับ แล้วก็วอร์มวอร์มเครื่องครับสักสักห้านาทีนะครับก่อนออกไปขับแก๊ปนะครับ เดี๋ยวรู้ครับประสิทธิภาพเป็นยังไงครับ